ครับสวัสดีครับผมพอกันได้แล้วครับก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้วันที่หกวันศุกร์ครับพฤษภาคมหกสิบห้าครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ผมกติมาติดตามเอ รถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนาครับเจ้าช้างไวไฟครับ หรือว่าช้างใหญ่เมืองสุรินทร์ครับตอนนี้ครับ เศร้าแรกเที่ยวแรกเลยเมื่อครับมื้อนี้ครับเที่ยวแรกแห้งหมานครับมื้อนี้ครับ ครับไปครับไปติดตามชมเลยครับพี่น้องครับ ครับสรุปสั้นๆก็คือเจ้าช้างใหญ่ สู่หน้าตมหน้าท่ามต่อไปครับ เจ้าช้างใหญ่บ่ยานครับตอนนี้ นี่แหละครับกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ตอนนี้ครับวันที่หก พฤษภาคมวันศุกร์ครับมื้อนี้ครับ ครับสำหรับสินเจริญเพิ่นมาจากสารคามเพิ่นก็ยอมแพ้ไปตะโดนแล้วครับเพิ่นก็กลับบ้านแล้วล่ะ ตอนนี้เจ้าช้างใหญ่เพิ่นบ่ยอมแพ้ครับเพิ่นที่สู้ต่อไปครับ นี่แหละครับเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวหนาปรังปีหกสิบห้าอยู่เนี่ยครับ ตอนนี้อยู่ทางพี่ละครับหนองบักเล่าพี่ละครับ บ้านแมดตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอิสานบ้านแมดเด้อครับ มาครับประจมรถเกี่ยวข้าวต่อครับ เจ้าช้างไวไฟครับเพิ่นมาจากสุรินทร์ครับ ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวอยู่ครับตอนนี้ครับเที่ยวแรกแห้งหมานเลยครับเช้านี่เช้าวันที่หกพฤษภาคมครับ เรื่องนี้ล่ะเขา ไปครับก็ไปติดตามชมเรื่อยๆเด้อครับ ครับพี่น้องครับสายๆมามันจะเป็นจังซี่แหละครับแดดออก แค่มือเช้านี่แดดโอ้ย ครึ้มเป็นตะนาย พอสายๆมาสามโมงสิบโมงละแดดออก สีฟ้าจักไหลไปใส่หมดครับ เดี๋ยว ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถเด้อครับเพราะว่าเขาเพิ่นสิเตรียมอุ้งแล้ว